สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ วันนี้นะคะเรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมนี้กัน ต้องขอประทานอภัยอย่างสูงด้วยนะคะ เดือนนี้กุ้งไม่มีคลิปภาพไพ่ให้ดูเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อน เดี๋ยวเดือนหน้าจะจัดคลิป ภาพไพ่ให้ดูกันแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพพื้นดวงกันก่อนเลยนะคะ เรื่องของพื้นดวงของชาวราศีมิถุนนะคะ เดือนนี้โดดเด่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงมากๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะ ถือว่าโอเคมากๆเลย ใครที่มีความสบายไม่สบายใจ มีความรู้สึกว่าชีวิตรู้สึกอยู่บนความไม่แน่ไม่นอน มีอุปสรรคปัญหานะคะ รู้สึกต้องประคับประคองมาตลอดเลยอย่างเงี้ย เดือนนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เรารู้สึกว่ามันดีขึ้น มันรู้สึกมั่นคงขึ้น สิ่งที่เครียด สิ่งที่ไม่สบายใจกังวลใจอ่ะ มันมีความชัดเจนมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ และที่โดดเด่นกว่านั้นเลยอ่ะ เรื่องที่คุณไม่สบายใจเครียดกังวลใจเนี่ย จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ เป็นที่ปรึกษาหรือช่วยเหลือช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณผ่านปัญหาที่คุณเครียดและกังวลใจไปได้แล้ว เรื่องการงานนะคะ เดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันจะมีการเติบโต 1 มีการเปลี่ยนแปลงก่อน 2 มีการเติบโตขึ้นในเรื่องของการงาน เหนื่อยไม่เป็นไรเนาะ มีเหนื่อยบ้าง มีอุปสรรคบ้างนะคะ แต่ว่ายังไงมันเติบโตขึ้นแน่นอน เรื่องของความเครียดเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วแหละ เรื่องงานนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เหมือนคุณต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างเลย มันก็จะเหนื่อยๆนิดนึง แต่ว่าเรื่องหน้าที่การงานที่มันดีขึ้น รายได้ที่ดีขึ้นก็ว่ามันโอเคมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่ะ ภาพการเงินก็เช่นกันนะ เป็นไพ่พระที่ยืนเหนือปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาทางการเงินกุ้งว่าเดือนนี้คุณผ่อนคลายหรือถึงขนาดปลดหนี้ได้เลยด้วยสำหรับบางท่านนะคะ บางท่านปลดหนี้ได้บางท่านรู้สึกสบายขึ้นเบาขึ้นนะคะ ในเดือนนี้กับการเงินที่รู้สึกสั่นคลอนมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะ แถมเรื่องการเงินนะคะ อาจจะกำลังมีรายได้ใหม่ๆนะคะ อะไรบางอย่างที่เข้ามาด้วยซึ่งอยู่ในระดับที่คุณรู้สึกพึงพอใจแล้วก็โอเคกับตรงนั้นด้วยนะคะ การเงินยังไงจะเห็นว่าโอเค มีการเติบโตขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะสำหรับเดือนนี้ แต่ใครที่ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรตรงนี้เนี่ยประคับประคองไปก่อนนะ ไพ่บอกว่าถ้าใครยังรู้สึกเครียดหรือไม่สบายใจเรื่องการเงิน พยายามประคับประคองสถานการณ์ทางการเงินไปก่อน เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่ๆ บางท่านบางคนนะคะอาจจะมีแพลนเดินทางแต่ก็ยังติดปัญหานะ อาจจะการเดินทางอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ เรื่องของ โชคลาภค่ะ โชคลาภของคุณชาวราศีมิถุนไม่เด่นเลยนะ อยากให้เบรกนะคะ เบรกในเรื่องของโชคลาภก่อน พักก่อน เบรกก่อนนะ ถ้าจะมีโชคจริงๆ อาจจะเข้ามาแบบเป็นทรัพย์สิน ได้ของมีค่าได้ทรัพย์สินอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยได้ แต่เรื่องการเสี่ยงโชคคือไม่โดดเด่นเลยนะคะ อาจจะพักไปเลยเว้นไปเลยก่อนในช่วงเดือนนี้โอเค เรื่องของความรักกันบ้าง สำหรับนะคะ ความรักของคนโสด คนโสดโดดเด่นนะคะ ที่จะมีคนนะเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณ ซึ่งนะคะ หนึ่งเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะ เข้ามาวนเวียนในชีวิตแต่กับคนธาตุน้ำก็นิดหนึ่ง ความสัมพันธ์ดูแบบยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ มีเข้ามาก็ดู ยังกังวล ยังมีความกังวลใจกับเรื่องของความสัมพันธ์ ดูยังไม่ค่อยราบรื่นอะไรประมาณนี้ก่อนนะคะ มีคนธาตุลม ธาตุลมก็คือราศีกุมเมถุนตุลนะคะ หรือเป็นคนไกล โอเค คนนี้ก็รู้สึกว่าเขามีโอกาสพัฒนาได้ น่าจะไปกันได้อยู่ อาจจะดูเหมือนต้องพยายามนิดนึงนะ แต่ว่าพัฒนาได้อะไรได้ หรือมีโอกาสที่จะชัดเจน เรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ คนไกลกับคนธาตุลมนั่นเอง อาจ บางท่านอาจจะเป็นคนไกล คนไกลก็คือต่างชาติ ต่างจังหวัด เดินทางบ่อย ลักษณะประมาณนี้ หรือนะคะ ถ้าเขาไม่ใช่คนไกล เขาคือคนธาตุลม เป็นคนตรง คนชัดเจนนะคะ ที่โดดเด่นนะ ว่าจะเข้ามาแล้วมันพัฒนาได้จริง จริงๆก็จะมีลักษณะผู้ใหญ่เนาะ ที่เขาแบบชัดเจนอะ ความรู้สึกเขาชัดเจนนะคะ มากๆในเดือนนี้นะ มีคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะคุยกับเขาไปนานๆไปยาวๆเนี่ย เกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ หรือรู้สึกว่าอยากจะชัดเจน อยากจะพัฒนากันแบบจริงจังแล้วอะนะคะ สามารถเกิดได้เลย ส่วนความรักนะคะของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าเดือนนี้ มันมีเรื่องของความน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ระวังได้คืออะไร ระวังเรื่องคำพูดค่ะ คำพูดใดๆที่จะทำให้อีกคนรู้สึกน้อยใจ คำพูดใดๆที่จะทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูเหนื่อย เลี่ยงก่อนนะคะ พยายามเลี่ยงหรือเลิกไปเลยอะ เลิกคำพูดพวกนี้ไปเลยก็ได้ เพราะมันมีแต่บั่นทอนแล้วก็สร้างความไม่สบายใจให้กับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรักนั่นเองนะคะ บางท่านบางคนก็ต้องระวังด้วยนิดนึงนะ อาจจะมีเรื่องของ choice หรือเรื่องของตัวเลือกเข้ามาด้วย หมายความว่าถ้าคุณมีใครที่เข้ามาอย่างเงี้ย มันมี2กรณี กรณีแรกคือคุณต้องชัดเจนอะว่าโอเคคุณมีคู่มีแฟนแล้วเขาจะถอยไปเอง แต่ถ้าคุณลังเลใจปุ๊บเนี่ย <laughs> คนรักหรือคู่รักของเราเนี่ยเขาจะมีความน้อยอกน้อยใจ แล้วก็เป็นปัญหาได้มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะ สุขภาพของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ 1เลยระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะ เรื่องของการหกล้มนะคะ เรื่องของการสะดุด เรื่องของของมีคมนะคะ อาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยหรือเสียหายได้ 2 ระวังเรื่องความเครียดค่ะ คุณอาจจะต้องปรับโหมด ปรับระบบความคิด ปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วล่ะ ถ้ารู้สึกว่าคุณเครียดนะ เพราะความเครียดเนี่ยจะส่งผลให้คุณเจ็บป่วยได้มากๆ และป่วยชนิดที่แบบดีขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นอีกด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณป่วยจากความเครียดการกินยาอาจไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ แต่การเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนความคิดนะคะ น่าจะช่วยแบบยั่งยืนได้มากกว่านั่นเองนะ โอเคค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำอยากบอกอยากเตือนนะคะ กับชาวราศีมิถุนเนาะ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะสำเร็จอะไรในเดือนนี้ คุณนะคะไม่ควรจะพลาดเลยกับการที่คุณควรจะปรึกษาผู้รู้นั่นเองนะคะ ผู้รู้ผู้ใหญ่ที่เขารักหวังดีให้โอกาสคุณคุยกับเขาเลย เขาจะช่วยเหลือให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวัง เพราะฉะนั้นน่ะความสำเร็จของคุณน่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดจากความตั้งใจหรือความพยายามของคุณแต่เพียงผู้เดียว คุณควรจะคุยจะบอกหรือปรึกษานะคะ คนที่รักและหวังดีเขาสามารถที่จะช่วยคืออาจจะไกด์ไลน์แนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณหรือเขาอาจจะช่วยคุณได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำแต่คุณควรจะคุยหรือบอกนะคะ กับคนลักษณะนี้จะช่วยได้มาก เรื่องที่2นะคะ ก็คือ ภาพรวมบทสรุปนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณในช่วงเดือนนี้เพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกเพิ่มเติมคือเรื่องของโอกาสนะ ใครที่กำลังรอโอกาสรอฟังผลรอฟังข่าวอาจจะต้องรออีกนิดนึงมันเป็นไพ่ของการรอคอยนะคะ โอกาสดีๆเรื่องดีๆที่จะเข้ามา ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีโอกาสที่ดี แต่คุณอาจจะต้องรออีกสักนิดอีกสักหน่อยอย่าเพิ่งถอดใจหมดหวังใดๆนะคะ รอค่ะนะระหว่างรออย่างที่บอกจริงๆเดือนนี้ไพ่ค่อนข้างเน้นให้คุยนะคุยในลักษณะคุยขอคำปรึกษาขอคำแนะนำอะไรพวกนี้มันเหมือนมันเพิ่มโอกาสอะให้คุณได้มากๆเลย อีกเรื่องนึงที่ระวังก็ให้ระวังปัญหาที่มาจากคนอื่นด้วย ปัญหาจากคนอื่นไม่ได้มาที่เราตรงๆหรอก แต่เขาจะมาทางอ้อม กระทบเราทางอ้อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าปัญหาจากคนอื่นถ้ามันเล็กน้อยอย่าเอามาใส่ตัว แต่ถ้ามันเป็นปัญหาใหญ่ๆก็ จริงๆในเบื้องต้นอยากให้ระวังหรือเลี่ยงปัญหาที่มาจากคนอื่น พยายามอย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเองก่อนในช่วงนี้นะคะ ตอนช่วงนี้อยากให้คุณพยายามจัดการเรื่องตัวเองก่อน คุยปรึกษานะคะ แนวทางหรือโอกาสของตัวเองก่อนจะดีกว่านั่นเองนะคะ เรื่องของการเงินก็โอเค รอนิดนึงเดี๋ยวมันจะมีเงินเข้ามานะคะ แต่อย่าเอาปัญหาอย่างที่บอกปัญหาจากคนอื่นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอย่าเพิ่งเอามาใส่ ในตัวเรานะคะ ในช่วงนี้ก่อนพักก่อน โอเค ส่วนภาพความรักก็ พยายามปิดตาข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่งบางเรื่องมันไม่มีใคร perfect เพราะฉะนั้นเรื่องบางอย่างอ่ะมันไม่โอเคหรอกแต่ว่าถ้ามันไม่ได้หนักหนานะก็ช่างมันนะคะเรียนรู้กันให้มากไม่ว่าคุณจะโสดคุณจะมีคนคุยหรือคุณจะมีคู่อ่ะคุณเรียนรู้คนที่คุณรักคนที่คุณรู้สึกดีด้วยถ้าสิ่งที่เราไม่โอเคมันเล็กน้อยช่างมันนะคะเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหา ที่เกิดขึ้นนะคะมันจะทำให้คุณอยู่ได้ดีแล้วก็มีความสุขมากๆได้เลยโอเคค่ะมาดูการทำบุญเสริมดวงกันบ้างการทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่ค่อนข้างเน้นว่า 1ให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะจะเป็นองค์กรใดๆก็ได้ที่เป็นการช่วยเหลือสัตว์นะคะดีมากๆนะ2ให้ทำบุญเป็นผ้าถวายผ้าไตรแต่ช่วงนี้โควิดอาจจะไม่สะดวกอาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ก่อนก็ดีนะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยนะ3สิ่งนี้ได้หมดเลยช่วยให้คุณเห็นแนวทางในชีวิตที่ชัดขึ้นเพิ่มโอกาสนะคะในชีวิตที่มันมากขึ้นนั่นเองขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์และ guideline ให้กับทุกๆคนได้นะคะมีอะไรไม่สบายใจทักไลน์มาคุยกันให้ไพ่ช่วย guideline แนะนำนะคะให้ตรงประเด็นตรงปัญหาของคุณยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอให้โชคดีทุกท่านเลยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย